คู่ที่สองครับอนันตชัย
อนันตชัยกลับมาพลิกมาเป็นต่อประมาณสามสองด้วย
เป็นไงบ้างครับน้อง
ครับเต็มที่แล้วครับวันนี้
โอ้โหอาชีพรู้ไหมว่าอาชีพทั้งหมดเท่าไหร่
ไม่รู้ครับแต่กว่า
หนึ่งแสน ห้าหมื่นบาท กลับมาเป็นต่อด้วยนะช่วงช่วงช่วงหนึ่งเรารู้ตัวไหมว่าเราบรรยากาศกลับมา
ครับรู้ครับ
ได้เปรียบครับ
สาม
ยกสี่ก็พยายามจะเดินตามเกมตามสไตล์ครับ
ครับ
จังหวะที่ทำให้เราแพ้วันนี้คิดว่าจังหวะไหนอะน้อง
หน้าฝีมือด้วยครับฝีมือเขาจัดจ้านครับ
ชกยากไหมคู่ชกเราวันนี้
ชกได้อยู่ครับแต่ว่าสู้ได้ครับ
อืม พอได้เจอไฟต์นี้เป็นไงยังคาใจไหม
ก็ยังคายครับ แต่ว่าผมปล่อยเวทมันด้วยครับ
อ๋อ
โดยรวมดูว่ารูปร่างช่วงเราก็เบียดไปแล้วดูเสียเปรียบเขาชัดเจนนะน้อง
เดี๋ยวไม่นานครับต่อยได้เลยครับ
อืม อืม
เวทน่าจะเต็มครับไม่นานครับ
คิดว่าเวทตอนนี้ของเราเหมาะสมนี่ประมาณกี่ปอนด์ครับ
น่าร้อยแปดร้อยเก้าครับ
อืมถือว่าวันนี้ก็เสียเปรียบเวทเขาเนาะ
ครับ
ตอนตอนช่วงแรกๆนี่มีเลือดกำเดาไหลออกมานี่เรารู้สึกยังไงตอนนั้น กังวลไหม
ก็กังวลครับแต่ว่าต้องสู้ครับ สู้เพื่อในหัวสู้เพื่อทุกคนครับที่อยู่ที่ค่ายครับ
อืม
อืม
ต้องบอกว่าแพ้แบบนี้ไม่มีใครคอมเมนต์ว่าเลย ชื่นชมหัวจิตหัวใจเราเยอะมากเลยนนท์ชัยเล็กฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราเนี่ยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมจะทำเต็มที่ต่อไปครับทำหน้าที่ให้ถึงจุดเป้าหมายครับ
ครับผมก็วันนี้ไม่นำใจก็เป็นกำลังใจครับพี่ตู่ครับพี่ตู่ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะ
อ่ะพี่ตู่เป็นไงครับ
ครับก็
ผลงานน้องไฟต์นี้
โอเคก็พอใจอยู่ครับ แต่ก็เดี๋ยวก็กลับไปแก้ไขปรับปรุงส่วนที่ผิดพลาดก็
อืม อืม จุดไหนบ้างครับ
เดี๋ยวไปยกสี่เดินไปโดนเขาดักแทงตรงเนี้ยจุดนั้น
อื ม
จังหวะเข้าเข้า
จังหวะเข้าเข้าเขาดัก
อืม
ดักแทง
จังหวะนี้น้องที่ที่น้องเข้าไปหลวมไม่หน่อยหรือว่า
เข้ารวมนิดนึงครับลูกครับลูก
โอ้โห
ก็เดี๋ยวค่อยแก้ไขปรับปรุงใหม่ครับ ถือว่าพอใจน้องต่อยเต็มที่แล้วก็ รอปรับเวทนิดนึงพอดี ทางคนจัดเขาขอช่วยด้วยแหละ
อืม
มวยจริงรายการต่อยวันที่สิบเจ็ด
พี่ตู่มองมองว่าสิบร้อยสิบนี้มันใหญ่ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ได้สักร้อยแปดร้อยเก้าอยู่ในเวท
อืม
แต่ก็เป็นไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วแต่โปรโมเตอร์เขา
ครับ
นี่มา
แล้วก็มีมีคอมเมนต์
จริง ๆมีโปรแกรมชิงแชมป์ร้อยแปดที่วันที่สิบเจ็ดอะ
ครับ
ชิงกับใครครับ
ชิงใครนะ
เหนือพยัคฆ์ทัวร์สังประภัย
เหนือไปยักษ์วอสังประภัย
อ๋อ
แต่เขาป่วยเขาป่วยสองรอบก็เลย
อื ม
เสี่ยโบ๊ทก็ขอมาช่วยต่อยก่อนก็
โดยรวมพอใจผลงานไหมไม่ต้องถึงผลแพ้ชนะแต่ว่าพอใจใช่ไหม
พอใจพอใจ พอใจครับ เพราะว่าเราปล่อยเวทขึ้นมาแล้วก็การเตรียมตัวเราน้อยกว่า
อืม
เพราะรายการเราจริงๆวันที่สิบเจ็ด
ครับ บอก FC หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนคลับแล้วก็ FC ส.โชคมีชัยนายกเอท่าสาราแล้วก็ทีมงานในเครือก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ เราก็ตั้งใจทำผลงานออกมาให้ให้เต็มที่ขอบคุณมากครับ
ครับผมเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับเดี๋ยวไปดูผู้ชนะบ้างครับ
ครับ
สวัสดีน้อง
อ่ะเป็นไง วันนี้ความรู้สึก
ก็ ดีใจครับ
มาชกเพชรยินดีครั้งไหนครับ
ครั้งแรกครับ
ย้ายศึกมาเลยเป็นไงความรู้สึกเรา
ครับ ก็ดีใจมากครับ
ดีใจมากเลย
ครับ
ครั้งก่อนนี่เราชกที่ทิ้งทวนไว้เป็นไงผลงานเรา
แพ้เพชรเอกครับ
แพ้มา
ครับ
กับไฟต์นี้เราชนะได้เป็นไงผลงานเราแล้วก็ร่างกาย
ครับ ก็ร่างกายก็ดีมาเรื่อยๆแล้วครับ
อืม
ช่วงที่ช่วงที่กลับกลับมาเป็นรองเนี่ยตอนนั้นเรารู้ตัวไหมว่าเราบรรยากาศเป็นรองแล้ว
ก็รู้อยู่ครับหัวหน้าค่ายบอก
แล้วแล้วเราออกมายกสี่หัวหน้าค่ายว่าไงบ้าง
ก็ดักดักแทงดักอะไรเอาครับ
อืม คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างวันนี้
ก็แข็งแรงดีครับ
อืมทำท่าจะหมดทำท่าจะหมด แต่มีฮึดตลอด
ครับ
ถ้าประเมินผลงานนี่ เต็มสิบให้อะไรของเรา
ก็แปดเก้าได้ครับ
แปดแปดเก้าจุดไหนที่ต้องกลับไปแก้ไขครับ
ถอยเยอะไปหน่อยครับ
อืม
อืม
ในใจอยากเจอใครไหมไฟต์ต่อไป
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
แล้วแต่มอเตอร์เลย เมื่อกี้เสียเอาบอกว่ามีรายการต่อเนื่องวันที่สี่เดือนหน้า
ครับ
ช่วยใครรู้ไหม
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้นะ
อ๋อ
ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณหัวหน้าค่ายปู่ปู่มาลัยทองศักดิ์เทวันครับ แล้วก็พี่กุมารดอย แล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
อืม
ที่ช่วยสอนช่วยอบรมสั่งสอนผมครับ
เกมพลิกไปพลิกมาแบบนี้มีอาฉีดไหมน้อง ได้ฉีดบ้างไหม
ได้จากเสียเนาครับหมื่นหนึ่งครับ
อืมเท่าไหร่ครับ
อืม
หมื่นหนึ่งครับ
หนึ่งหมื่นแล้วเป้าหมายของเราครับ
อืม
หลังจากย้ายศึกมา
ก็อยากเป็นอยากเป็นแชมป์ครับ
รุ่นไหนครับ
ก็
ร้อยแปดทำลงไหม
คงไม่ได้แล้วครับ
อืม
คิดว่าพิกัดไหนเหมาะสม
ก็จะต่อยร้อยสิบไปก่อนครับ
ร้อยสิบอืมอ่ะสุดท้ายบอก FC เราหน่อยครับ ที่ติดตามเรา
วันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับยินดีด้วยน้องขอบคุณครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับยินดีครับ
ครับนี่ก็เป็น